จากที่ฟังมาเนี่ยอาจารย์จริงๆ มันมีตัว Bio Collagen Stimulator หลายตัวมากๆ ส่วนตัวอาจารย์คิดว่าสารพวกนี้ฉีดง่ายไหมครับ
อ่า ถ้าบอกว่าฉีดง่ายแปลว่าอะไรแปลว่าคนไม่ใช่หมอก็ฉีดได้หรอ การที่มันจะบอกว่าฉีดง่ายฉีดยากมีความสำคัญเลยคือ มันมีการโอกาสเกิดอันตรายไหม มีโอกาสเกิดผลข้างเคียงไหม มีการฉีดแล้วออกมาไม่สวยเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ทั้งหมดเลย พวกนี้มันอยู่ที่เทคนิคเป็นหลักเลย คนที่จะฉีดให้กับเราอ่ะจะต้องรู้เรื่อง anatomy ให้ดีเลย ขณะเดียวกันเทคนิคคือเทคนิคในการฉีดอ่ะจะต้องดี คุณหมอจะต้องมี hand skill ที่ดี เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเกิดว่าฉีดแล้วไม่ดีเกิดอะไรขึ้นหนึ่งเกิดผลข้างเคียง ผลข้างเคียงอะไรบ้าง ถ้าเอาแบบผลข้างเคียงที่ไม่รุนแรงก่อน
อืม
ก็เช่น เป็นก้อน granuloma นั่นเองที่หรือเป็น
อา ครับ
bump and lump
เป็น nodules
หรือเป็นแกน granuloma ที่เป็นศัพท์ทางการแพทย์ คือก้อนที่เกิดการอักเสบหรือออกมาไม่สวย เช่นไม่ดีไซน์ให้ดีฉีด biostimulator อาจจะออกมาไม่สวยได้นะครับ
อืม ครับ
อาจจะ overfill ได้ด้วยบางที
ครับ
นะครับ และอันนี้คือผลข้างเคียงแบบโอเค ไม่อันตราย